กินบ่เบื่อแม่นข้าวปุ้นนะพี่น้อง กินได้ทุกมื้อ ไปอยู่เมืองไทยก็กินได้ขนมจีน แซ่บพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าพี่น้องจ้า ห่างหายไปคือเก่าพี่น้อง เดือนละเทื่อจ้ะ สาวอีสานเฮาก็กลับจากเมืองไทยพี่น้อง ฮอดเมื่อวานนี่พี่น้อง ไปก็บ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิปเลยพี่น้องจ้า คิดฮอดคือเก่าล่ะจ้ะ ยากจ้ะ ไปเฮ็ดธุระหลายอย่างหลายแนว บ่มีเวลาลงคลิป กลับมาก็ฟ้าวเฮ็ดคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องจ้า มาจ้ะ แซ่บๆกับสาวอีสาน ข้าวปุ้นพี่น้องจ้า ข้าวปุ้นขนมจีนตีนไก่พี่น้องจ้า แซ่บๆ โรยพริกป่น ใส่พริกลูกโดดกระชายนำจ้ะ ผักเฮาก็มีกะหล่ำ กะหล่ำลวกพี่น้องจ้า สะระแหน่ ต้นหอม หอมก็มาฮอด ผักบ่มีหยังหลายพี่น้อง มาจ้ะ เว้าหลายยายห่าง กินเลยพี่น้อง ใส่มือนี่เนาะพี่น้องจ้า ทั้งมือทั้งช้อน น้ำปลาร้านัวๆ น้ำยาปลากระป๋องจ้ะ เฮ็ดยามใดก็บ่ผิดหวังพี่น้อง แซ่บ ใส่มือเลยพี่น้องจ้า สวยเลยจ้า มาจ้า แซ่บพี่น้อง คำใหญ่ๆ พี่น้อง ไปอยู่เมืองไทยเดือนหนึ่งพี่น้องยะ พาลูกเที่ยวไปถือศีลแหน่พี่น้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ตีนไก่เปื่อยๆ กะหล่ำลวก แซ่บพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นเหนียวนุ่มค่ะพี่น้องจ้า กระชายทุบใส่ทั้งหัวเลยจ้ะ นัวน้ำปลาร้า ทีแรกว่าสิเฮ็ดก้อยเนื้อ จุเนื้อพี่น้องจ้า บ่มีตับ เลยบ่เฮ็ด อากาศอยู่เยอรมันกับเมืองไทยพอๆ กันเลยพี่น้อง ฮ้อน กินบ่เบื่อแม่นข้าวปุ้นนะพี่น้อง กินได้ทุกมื้อ ไปอยู่เมืองไทยก็กินได้ขนมจีน บ่ต้องเว้าหลาย กินอย่างเดียวนะพี่น้อง เผ็ดอยู่เด้อพี่น้องจ้ะ ทั้งพริกป่น ทั้งตำพริกแห้งใส่จ้ะ คักขนาดพี่น้อง เกลี้ยงถาดเลย แซ่บ อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปก็จะได้ลงคลิปเรื่อยๆแล้วพี่น้องจ้า กลับมาแล้วพี่น้อง เอาละจ้า ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า